เดี๋ยวเรา มาฟังบทอธิษฐานจิตเพื่อทำความเพียรนะครับ ในวันที่พระเจ้าจะประทับนั่งที่ใต้ต้นโพธิ์นะครับ พนมมือนะครับฟังโอวาท
บทอธิษฐานจิต เพื่อทำความเพียร ภิกษุทั้งหลาย เรายังรู้สึกได้ ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอ ในกุศลธรรมทั้งหลาย และความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการทำความเพียร ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับ ด้วยการอธิษฐานจิตว่า หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระ จักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะบรรลุได้ ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย การตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ภิกษุทั้งหลาย ถ้าแม้นพวกเธอ พึงตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับ ด้วยการอธิษฐานจิตว่า
เดี๋ยวเราอธิษฐานจิตพร้อมกัน หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะบรรลุได้ ด้วยกำลังด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี
ดังนี้แล้วไซร้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ ก็จะกระทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันไม่มีอะไรอื่นยิ่งกว่า อันเป็นประโยชน์ของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบ ได้แต่กาลไม่นานในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่เป็นแน่นอน